มึงลูกใครเนี่ยไอ้เชี่ย มึงใครเนี่ย ฮะมึงใคร มึงใครเนี่ย ตอบไปสัตว์เอ้ยเหี้ยถามไม่ตอบด้วยหน้าหี เฮ้ยภารกิจเหี้ยอะไรเนี่ย เยี่ยมขวดจากตู้เย็น ขวดเหี้ยวะเนี่ย ทำไมมันต้องอยู่ชั้นบนสุด กูไม่เข้าใจ อืม ช่างมันมึงแดกไปซะสัตว์ โอ้ ไอ้นาย เฮ้ยเชี่ยมึง ลำไส้เป็นเส้นตรงเลยสัตว์มึงเว้ยมึงกินนมปุ๊บเดียวแม่งขี้แตกไอ้เหี้ย โอ้โหเหี้ย เฮ้ย แป๊บ กูขอยึด Ender Pearl จากมึง ไอ้สัสเอ้ยมึงดูมันเป็นไรเหี้ย วันแรกแม่งกูปวดหัวนะ มานี่นะมึงอ่ะ อืม ไหนห้องมึงอะ ไอ้สัตว์แม่งยิ้มหลอนชิบหาย ใช่นะ เฮ้ยวิญญาณฟรี ไอ้เหี้ยเสียงไม่มีเสียงด้วยไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลย ไอ้เหี้ยมึงยิ้มได้หลอนมากไอ้เหี้ย โอ้โหนี่ห้องมึงใช่ไหม โอเคนอนซะมึงอะ แล้วก็ไป <coughs> เดี๋ยวนะ กูต้องมาอ่านนิทานให้มึงฟังเหรอ แป๊บไอสัตว์ เจ้าชายและแมว อ่ะเปิดเลย ข้ามฝั่ง <coughs> ข้ามฝั่งชายชายฝั่งไปยังดินแดนอันแสนไกลด้วย ด้วยดาวดำอันเหนือหัวเจ้าชายกำลังหลับไปจนกระทั่งมีแมวกระโดดข้ามทุข้ามตัว ข้าเจอสวนลับแล้วเจ้าแมวพูดด้วยเสียงสดใสและวิ่งออกตื่นเต้นออกไปในยามราตรี เพราะเขาเดินผ่านประตูสีทอง ดูเขา <coughs> พวกเขาเดินผ่านทางเดินกวดแสนน่ารักดูดอกไม้พวก สีสวย สีสวยนี่สิพวกเขาเดินผ่านแม่น้ำพุอันสวยงามดูสายน้ำได้ระบำนี่สิ ดูสิดูสิดูสิเป็นห่าเลขหนาวะ แต่เจ้าชายไม่ชอบสวนแห่งนี้และเริ่มตัดต้นไม้ทิ้งทีละต้นเขาถอน และคว้าพุ่มดอกไม้แล้วก็ดึงมันทิ้งซะเขาทำลายทุกอย่างเพราะเขาได้มีมีความสุขเจ้าแมวจึงพูดว่า กูผิดห่าเลยวะไอ้สัตว์ จบ อย่าคิดว่ากูไม่รู้ โอเคไหม อ่าถึงเวลานอน เว้ยนอนดีกว่า ดูทีวี อืม โอ้ย อีเหี้ยอะไรหนา ไอสัตว์ เดี๋ยวกูชี้สแปมหน้าแม่งเลย มึงตลกมากไหมไอสัตว์คนจะหลับจะนอนไอ้เหี้ย สักทีละมากมึงนี่ไอ้เหี้ย รวมเป็น นะกูรู้มีเวลาไอ้สัตว์ ใครจะพอพ่อมึงไอ้เหี้ย ไปนอนไอ้เหี้ย ไปนอนไอ้สัตว์ไม่ใช่เวลาเล่นไอ้เหี้ย ไม่รู้เหลือง เลดดำหน้าหีเบ็ดนี่ฉันเหี้ยแมว แมวไอ้เหี้ยทอมไอ้สัตว์ทอม มันนี่ดิมึงอะ หุบปะเออ โอ้ไอ้เหี้ยกูไอ้นี่แม่งไม่เต็ม นั่นไอ้สัตว์นั่นนั่นไอ้เหี้ย แม่เป็นแม่นาคเลยไอ้เหี้ยมึงเอื้อมมือเปิดประตูได้ไอ้ห่า นอน เชี่ย นอนห้ามกูกุยดีกูยัดมึงแน่ อ่ะแล้วไงต่อ ทำไมหมุนงั้นล่ะ ไอ้สักว่าแล้ว